ถ้าช่วงฝน ตกหนักนะครับผม ใครที่ อยู่ที่ ร้านอิโมนี่ในซอยเจริญนครซอยสิบนะครับผม รวมถึงร้านยอ ร้านเฮหมูกระทะนะครับ ถ้าเห็นฝนตกหนักๆนี่ ต้องรีบหนีออกมาเลยนะครับผม ช่วงกลางซอยสิบนี่น้ำจะท่วมนะครับผมเจริญนครซอยสิบนะครับผม ผมเคยเจอมาแล้วครับผม เมื่อก่อนผมอยู่ที่ ไอคอนสยามนี่ครับ แล้วมีลูกค้าสั่งออเดอร์ ให้ไปส่งที่เจริญนครซอยสิบสุดซอยครับผม ฝนถ้าฝนตกหนักๆนี่ เข้าซอยไปไม่ได้นะผมน้ำประมาณหัวเข่าเลยนะครับ เจอมากับตัวเองแล้วครับผม ไรเดอร์ที่ เข้ามารับงานใหม่ๆนะครับ เข้าซอยเจริญนครซอยสิบทั้งเข้าทั้งออกนะครับผม ถ้าเจอฝนหนักๆนี่ แนะนำให้หยุดรอก่อนนะครับผม ให้ฝนหยุด ไปแป๊บหนึ่งให้น้ำระบายไปก่อนนะครับผม สักยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ ค่อยออกมาหรือว่าใครอยู่ข้างในก็ ให้รอน้ำระบายเสร็จก่อนค่อยออกมานะครับผม หรือใครอยู่ข้างนอกก็ ให้ฝนหยุดตกสักยี่สิบสามสิบนาทีก่อนนะครับค่อยขี่รถเข้าไปนะผม มีหัวเข่าแน่นอนครับ เจริญนครซอยสิบนะครับผมผมเคยเจอมากับตัวเองแล้วครับผม ลูกค้าสั่งอาหารนี่ลูกค้ารู้ดีเลยครับผมเจริญนครซอยสิบ พอสั่งปุ๊บนี่ รีบส่งข้อความมาตามเลยครับผมพี่อยู่ไหนแล้ว ระวังจะเข้ามาไม่ได้ เป็นห่วงเราว่าจะเข้าไปส่งอาหารไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นห่วงเราหรือว่า เป็นห่วง จะไม่ได้อาหารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ลูกค้าส่งข้อความมาตามนะครับผมว่า พี่อยู่ไหนแล้ว ระวังจะเข้าซอยไม่ได้นะครับผม ผมรู้ทันทีนะครับว่าลูกค้าหมายความว่าอะไรครับผม เพราะว่าเห็นฝนตกหนักครับผม เคยเจอมาหลายครั้งแล้วครับผมที่เจริญนครซอยสิบนะครับผม ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วก็ ฝาก ไม่ได้เป็นฝากเตือนนะครับฝาก ไว้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆไรเดอร์นะครับผม ที่จะขี่รถเข้าออกเจริญนครซอยสิบนะครับผม ถ้าวันนั้นคุณเห็นฝนตกหนักๆแล้วก็ เตรียมตัวไว้เลยครับผม เจริญนครซอยสิบช่วงกลางซอยนะผม น้ำรอการระบายแน่นอนครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม